บางบางบางวาจะข้งหนุ HTML, ่ยเลยนี่ยตังสบายดีพี่น้องคอกับส่องสาวสุยเบาใจพี่น้องบายดีพี่น้องล่างให้แล้วนั่งดิหนึ่งกินแล้วเฮ็ดกันนะดีกันคันคอกินแล้าพันเมาเฮ็ดบ่ะนี่แม่อเต้ตายละพี่น้องตอนนี้อาการหนักเต้แม่เธอเสียชีวิตแล้วในตอนนี้นะแม่บุ๋มเมาเฮ็ด เป็นเป็นเป็นเง ok ือกเงือกงๆอยู่ได้ดมีบุ๊ที่เขาวิงบ้าว้ายป้าจะ่าลูก้อป้าเขาจะลูกเขาง่ายถวนค่ะนี่ใต้กูถูเลยได้ปะเออสิโต๊ะก็จะต้องอดทนมา่อนเชียงไผรเชียงไพรอย่าเฮ็ดเมื่อร่นี่น้องน้องสิเจ็บนี่นี่อย่าเฮ็ดน้องสิเจ๊บ เออนี่นอกนี่จัดผัวอันเขแห้งก็จักเห็นเหมเดีเหตุบอบอบอดื้อนะเต้ตแคผูนาบอยังจำากมึงในไพมาไะไพ่มาน่ะมึงในไพ่เน่ยผูนาบอยงจาหน่อย๊ะเดียต๊เด้๊เด้อเจะหน่อยเจีบนะ ตีว่าเบื่อเกินสามนาทีได้เจ็บได้นีบังบังข้าาซื้อเล็กกล่มาเล่หอขนขั้นข้อวะขั้นข้อลีเลปะน้อยหนึ่งสู้ผู้หูซึกว่าขั้นขั้นข้อ บล็อกเผิงดอกใหญ่ๆนะฮากับ่าหาบุเคยเห็นทีขาวๆนานานะเน็ดึ่งขาวดอกเขาของมันขาวนุนเลอันนี้เฮดเผิอโตแม่เตซอมาอะไรพี่น้องเคยบ็นกเฮดทาเองตัวเฮดทาเองเขาจะเลือกเอาบ้า่าปากรปากหรืไงมันปุ่งแก้มให่ด้วยกลมบแดงนาอจะกุดแดงดูลบ้า แห้งสำได้นี่แห้งเติมหนึ่งเติมหนึ่งแต่สำได้เติมหนึ่งสำไปไปถ้าไปหาข้ามาถิมอยู่บ่คือคือบ่เป็นคนเนาะที่ชองพวกคือบ่เป็นว่าคนยาวๆอันนี้่าได้ได้แล้วพี่น้เปรี้ยวลาด มนุษย์แปลมาลาดพีน้องเ <c oughs> นี่ยพี่กงก่อย <c oughs> นาพี่กงกอยมันหน่อยใส่ใสม่มือจะดูหล่ะนาพี่กงก่อยเอฟซีหลายคนก็กนทมเนาะโบเหน็นโบเห็นมาถ่ายอาเตอสันอาเตอไปไสเขาไปเบิ่งรัวพี่น้องอยู่ซ่องซาซุยเบาใจพี่น้องเอ้ซ่องนั่นนะพราวาเพิ่นไปน้ำน้องอาเตอดูอยู่พอเบาใจผ้าพี่ใ,ใหญ่เคี้ยวผ้าพีา่ใหญ่ห ไปซื้อหันซื้อนี่แล้วเพิ่นก็ได้ถ่ายเนาะแต่ว่าซองเย่งเงึ้งนะสีบ่ได้ถ่ายพี่น้องเฮงๆถ่ายเธอหนึ่งบ่ได้สูงมาถ่ายเนาะมีแต่เบาใจเพิ่นทาไปส่งปอกส่งปูนและอาเต่เพิ่นไปน้ำแหละเพิ่นก็ได้ถ่ายเนาะค่ะพี่น้องอยากเบิ่งแหละเขามาเบิ่งซองนี่เลยได้พี่น้องเลยซองซาซุยเบาใจโลดเพราะว่าซองซาซุยซองซองแย่งเง้งนะมันชินนันๆอย่างชิเดเห็นอาเต่เนาะเพราะว่าบบได้บไดมาล่นนะเบิ่งเถอรก็มาเมื่อกี้กามาบ่พอ มนะแรงไหนสิปยู่ยังเงื่งไห่ทำบุญมาแรงบ่ยังเคี้ยววัาที่สาวสองน้าน้องพืนน้องพื้นะรด้เดอวนีสาวสอ้วอันนี้จีบ้บุมยังเงื้งสิปันรถถีปาได้ฮะ <laughs> บ้าน้น้องพื้นนะมือได้เกาะล้วอ่ะเราได้ยินน้จักแล้วแว่พ่อองกกับบุญน้องมาเขียนน่ะวะน้องมาเขียนนํำที่สาวสองบุกับสาวสง ปั่นโรตีไปที่สิฮะไปลองเบิ่งอีแมลสิเอาโรตีไปครับมีเพ่อไปส่งกับพี่ั้นแฮงโหดยังงึงหัวใจหัวใจหัวใจอยู่น้ำเพชรเอออยู่น้ำเพชรหัวใจอยู่โอ้ยเห้ยห้องติ๋วโอ้ยห้องติ๋วนี่ข้างหนูนี่ขวดข้าวโอ้ย สายตีบอต่อไปก็เป็นสายตายแหลวะว่าดตีดูไลอันนี้สายมอลําเรื่องว่าเป็นสายบุญดอกถอยเร่องเรืออ่องเขยาเรื่องเขยเรื่องเอย่างเรือง โอกวมสิบ้าเนงสิีบบมจะยังหูซึกแนวใดด้อยนะิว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 เออเเออเออเอาเคยเด้อดังขางข้ามันเป็นอะไรเคยเปปรลาดดังข้ามันเป็นอะไรบ้า

ดิงงอุิงฮิดิเป็นไปแล้วได้บาสไไอ้แบกเดโอ้ยปะจัดทอมแองเกลฮคุลูไอ้แบกต้องไปหาแม่มันบ่อืมอไปอไปมันมันมาแม่ไีของกอยมันออกไปนะ เพาไโบ่เห็นมันเลยยุ่แยเอาไปมันมันมันไปหาแม่มันอืมตาแม่มันก็ไปมันไปหาแม่ไอแบกมันอุ้ยตายแล้วเลือดในโอ้ยเอาจนดิเต็มปากเต็มปากละมาั้ง เห็ุแมเรียนคืออึ่งเผาคนชับมันอืนยืนตีมันดูป่าตีตีเชียงแแบดูเขาคันเขียวมันเด้พี่น้องฝากมาตีเด้อมาสิตีให้เด้ออันนี้ตีแทมพี่น้องโอ้ยมึงมือติ้วนี่มันตีคนได้จังใดมือนี่มันหนาบอดี้ได้มือนี่มันได้จักไปตีบักหำกัดแก้มันดีกว่าโอ้ยโอ้โนะบอกมั่มันนะ อือนหน่อยพิ่ป้เธอเอยนมาหายบาดสักแงแง่ค่ะอกจิ๊บจิ๊บกลัวบี่ป้าคนไทยัี่บอกว่าเที่ยงกันนี่คือมีดเลือตะปูวะนี่นะเอามาขำลองเพลงดูเฮเดอลองเพลงลองเพลงใส่ไหมเอาลองดูมาผีบ้ามาหาผีบ้ามาผีบ้าบ้าบ้า จุดกวาดจเดกวาจุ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 ดกวางามงามพ่อน้ำลูกอาพ่อนกพ่อนําลูกจุดกวาุกวาุดกว่อาจุดกวาจุดกวากาจุดกวุกวาุกวาตจุดกวกวาุกวากวาจุดกว้าดจุดาจุกุกวาาาตจุกกวาวาจุดกวาวาจุดกวากวาุกวาดกวาดจุดกวกวาดุกวาุดกวาจวาาดจุดกวา นายจุดกบ้าจุดกบ้ากบ้าจุดกบ้าจุดกบ้าอ่ากบ้ากบ้ากบ้าอ้ยเ่ยก็เสียงไม่รู้จุดกบ้าจุดกบาสีไทยวะฮ่า่าฮ่า่ากบามีไทยไทยตายตายมีจุดกบาดีดีู้ละจุดกบ้ามันมีไทยไร เ<ม>ริ่มซิมเปอรแมนแล้วเพลงเริ่มไปแล้ว <laughs> <laughs> เพลงอร่อยเลยไหมอันหยุกยืนล้อขงลูกล่ะยุดเอออย่าพาดก่อนเผนยังมาทันล้ออันยุดลูกยืนยืนตรงล้อออเพลงถืยถือกบ่าโอ้ขาดเรอเออตั้งรักมาเอา,าดเรอ <laughs> เอตั้งรักลูกอ่ะตั้งรักตัง้งรัก,กยืนดีๆตรงตัง้งรักกบ้า โกบ่าโกบ่าโกว่าโกว่าโกว่าโกบ่าโกบ่าโกว่ากว่าโกว่าโกบ่าโกว่าโกบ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 ่าโกว่าโกบ่าโกว่ากว่าโกว่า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 กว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  ชุดโกบาชุดโกบาชุดโกบากโกบาโว้าโกบะตาโอ้ยไปแล้วพี่น้องขอ,อกันคลิปนะหนาสบายดี <c oughs>